<laughs> ทุกคนตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครตอนนี้เรากลับถิ่นฐานนะและตอนนี้แถวบ้านของเราได้มีร้านคีบตุ๊กตามาเปิดใหม่ทุกคน ร้านนี้ชื่อว่า ป๊อก ป๊อก แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
แค่นั้นน่ะ
ก็ร้านป๊อกป๊อกไงทำไมอ่ะ
อ๋อจ้ะแล้วก๋วยเตี๋ยวเหรอแล้วก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แล้วคุณนึกว่าอะไร ฮะ เนี่ยนะคุณเนี่ย นี่นะตอนนี้นะเราก็มันจะอยู่ตรงถนนรัชดาภิเษกซอย6รัชดาท่าพระเข้ามาเนี่ยจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวหมูอร่อยๆเลยแล้วก็จอดรถตรงไหนก็ได้นะทุกคนอ่ะแผ่นหน้าร้านสิโอ้โหแสบตามาแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมมีร้านก๋วยเตี๋ยวหมู เห็นไหม ให้ดูก็พอประมาณก็ได้ไม่ต้องซูมเข้าไปหาพ่อค้า
อ้าว อ้าวเดี๋ยวเขาไม่รู้
ตอนนี้นี่มาดูมีตู้ประหลาดดู นี่ ตู้นี้เขาเรียกว่าอะไร
ลูกกระชาปอง
ตู้นี้เนี่ยลักษณะการทำงานน่ะน่าสนใจมากสินค้าหรือว่ามูลค่าของข้างในนี่พอสมควรเลยนะพี่ยามเนาะ ในนี้มีอะไรบ้าง
มีไข่กระชาปองอยู่
แล้วเป็นของญี่ปุ่นป่ะพี่ชามดูดิ
ของญี่ปุ่น
มีมูลค่าแน่นอน
แต่รู้สึกจะมีแบบเดียวมั้ง
ฮะ มีแบบเดียวหมดเลยเหรอ
ไม่เป็นซีรีส์เดียวกันหมดเลย
ซีรีส์เดียวกันแต่ว่ามันมีคนละสีนี่ไม่รู้จะต่างกันไหม
คนละสีใช่
เดี๋ยวเราจะลองพยายามคีบให้ได้ทุกสีนะแต่เราไม่รู้นะว่ามันจะคีบยากไหม
เหรอ
นี่ทุกคนดู นี่เขาบอกว่า10แถม1ใช่ไหม100 บาทแถม1เหรียญเพราะนั้นเราต้องเล่น300
ใช่
บาท เพื่อให้มันได้3เหรียญนะ ใช่ไหมเพราะว่ามันจะคีบได้11ครั้งไง
ใช่ อ๋อ
นะ300 บาททุกคนนี่ดู300
กดให้มันโดนดิพี่วาฬ
แค่นี้ก็ได้ อย่างนี้นะยับ
อะไรยับเสียยับ
เงินนะยับ
อะไรอ
อ่ะพี่จ๋ามาดู หลักการทำงานของมันตู้นี้กี่บาท
30
นี่3เหรียญนะทุกคนเดี๋ยวเราลองเล่นดูจอยสติ๊กนี่น่าจะเป็นซ้ายขวาปะก็คิดว่าน่าจะเอาไว้คอยบังคับแล้วไอ้ตัวที่มันหมุนกาชาปองเนี่ยพี่ชาร์ปดูดิมันจะหมุนตลอดเดี๋ยวมันจะหยุดให้เราฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูนะว่ามันมีเวลานับถอยหลังไหม
อืม
แล้วมันจะคีบยากไหมเดี๋ยวมาลองดูกัน มาพี่ชาร์ปมา1เหรียญ มีเวลา15วิพี่ชาร์ปนี่ไงนี่ไงดูดิซ้ายขวาจริงด้วย อุ้ย
เอา ยังไงพี่วาฬยังไง
5 4 3 ฮะ2
กึบว้าว
ไม่ยากแต่หล่นมาก15วิทุกคน
เอาเหรอ
คือเอาง่ายๆคือเราต้องดูก่อนเลยนะว่าเดี๋ยวมันจะมาไม่มา เมื่อกี้พี่วาฬเนี่ยหยอดไปแล้วไง
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหมุนมาทางไหนอะไรยังไงตอนนี้เรารู้แล้วเราต้องรอนี่ไงมานี่มาละตัวสีเหลืองมาละเห็นปะ
อ๋อ
เนี่ยมันล้อหลอกเห็นไหมดูดิ
โอ้
นี่เราหยอดไว้ก่อนเลยเฮ้ย หยอดไปแล้วเอาค้าง อุ๊ย มาดูดิ
อ้าวเหรียญคาเนี่ย
ผ่าแล้วทุกคนทำยังไงครับ
พี่วาฬทำพังอีกแล้ว
เปล่า
ไปไหนมาไหนไม่ได้เลยนะเราอ่ะ โดต้องเรียก พนักงานมาแย่อะไรให้ โอ้โห
เขาแค่หยอดเหรียญเฉยๆเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะนี่ผมผิดเหรอ
ผิดดิ
นี่เขาผิดเหรอ
ผิดสิโหเราไปที่ไหนเราก็มีแบบปัญหาเราน่ะ
โทษครับ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อแล้วเนี่ยคราวนี้
ทิ้งไปเหรียญนี้ทิ้งไป
หยอดไปแล้ว2 เหรียญด้วย
ทิ้งไปทิ้งไป
ไม่ใช่สินี่พี่เขากำลังแก้ปัญหาให้อยู่ไม่ได้แล้วเหรอครับ โอ้โห นั่นแหละ อ้าวมันมี2 เหรียญไหมอ่ะ
แกะ
เอาได้ไงอีกเหรียญหนึ่ง ได้แล้ว ได้แล้วพี่ครับ เรายังไม่หยอดนะ เพราะว่าถ้าหยอดจะนับถอยหลังเลยเดี๋ยวเรารอสีเหลืองเลยพี่ครับ
ทำไมต้องสีเหลืองอ่ะ
นี่ไงมันลอยไง
ไหนไหนไหน
นี่เดี๋ยวหยอดแล้วนะเตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวมันจะต้องหยุดจึ๊กนึงก่อน มาละ
ไป เอ้ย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 
โอ้ย มันกระเด้งด้วย อันเนี้ยไม่รอละ หัวร้อนแล้วทุกคน
อันไหนอันไหนอันไหน
เฮ้ยเฮ้ย
อาจืดอาจืด
เขาขอเธอ
เอ้ย เอ้ย วับ โอ้โห ได้แล้วหนึ่งลูก แหม แต่เล่นพลาดไปสองทีนะ
เขายังไม่เคยหยอดพี่ช้าคุณเห็นทักษะแล้วนี่
อ๋อ ฮะ
ตอนนี้คุณมาเล่นมากคุณดูผมมาแล้วอะยังไงคุณได้เปรียบคุณได้แน่นอน ดูครับทุกคน <laughs> ไหนบอกไม่สนเนี่ยเอาหยอดจริงด้วย เอาเว้ย สีส้มมาสิ โอ้โห
ง่ายจังเลย นี่เล่นครั้งแรกแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่เล่นครั้งแรกแล้วเนี่ย
ดูเขาแล้วอ่ะดูเทคนิคการเล่นหมดแล้วอ่ะ
ไม่ดูไม่ดูปิดตาไว้ติดตาไว้ครั้งหนึ่ง
ปิดตาข้างหนึ่งเล่นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่วะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก เราเซียนแล้วอ่ะ
เปล่า เปล่าเลยเราพักหายใจ
เฮ้ยสีเขียวมาสีเขียวมา
ไม่เรารอพักหายใจ
อ๋อ
พักหายใจสักครู่หนึ่ง
พักหายใจหรือพักชมโฆษณา
พักชมโฆษณาสักครู่
มันต้องไปแล้ววะ เอาหยอดแล้วเว้ยคือเราต้องเล็งให้เหลี่ยมมันสัมพันธ์กันเลยนะพี่ชามเนาะ
ใช่
เอาเว้ยเฮ้ยโอ้ย
เออ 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 ก็ไม่ยากเลย
เดี๋ยว
นะ
มาเล่นมั่ง ประเด็นคือตอนนี้ลูกหายหมดแล้วทุกคน
โอ้ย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 จะหยอดไม่หยอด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 อ่ะหยอดแล้ว
จะเล็งตัวสีเขียว
ได้สีอะไรสีส้ม
เหมือนปุ๊บ
พี่วานเอาสีอะไรเอาสีส้มนะต้องสีส้มนะครับน้องๆ
ส้ม เฮ้ยถึงปะวะ
สีส้มนะบอกแล้วปากบอกแล้วเอาสีส้มดิ Nope. เฮ้ย
เวลามันหยอดไปแล้วมันไม่ได้อะเราต้อง กะจังหวะเหลี่ยมนะพี่ช้ามเนาะ เราต้องกะจังหวะให้ดีนะไม่ใช่กะจังหวะเราต้องกะระยะให้ดีใช่ไหมพี่ช้าม
ได้
คือเราคิดว่าอย่างเงี้ยเราคิดว่าสีเขียวจะได้ใช่ไหมพี่ช้ามดู
ได้
มันได้เหรอ
ได้
เจ้าสีไหน
เลยอ่ะ
กลับไปดิกลับไปดิกลับไปดิกลับไปกลับไปกลับไม่ทันแล้วครับทุกคนเอาแล้วครับทุกคนเอาหยุดหยุดหยุดยังไงยังไง เอาเลย รอ
Nope. แบบ เลยอ่ะมันเลยอ่ะ
จะเหลือกันอีกคนละหนึ่งทีนะทุกคน
ให้ผมเลือกไงไหมเอาสีอะไร
ได้อ่ะพูดมาสีอะไร
สีชมพู
โอเค
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเฮ้ย หมุนมาเร็วๆดิ
จืด Nope.
อ่ะตาสุดท้ายพี่ครับ
สีอะไร
สีแดง
แดงเลยเหรอ
อุ้ยสีแดง มีรอดว่ะ
ไม่รอด
โอเคทั้งหมด11 ครั้งนะพี่ช้างเนาะ
ใช่
เราได้มากี่อันอ่ะพี่ช้างมาดู
ไหนอะ
มาครับนี่ ล้วงครับ ใส่ไว้ ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
11 ครั้ง300 บาทได้มา4 ลูก
สี่ลูก
คุ้มไหม
กาชารอบนึงก็150แล้วนะ
เราหมุนกาชาปองรอบหนึ่ง150 บาทถูกไหม
ใช
ฉะนั้นเนี่ยคุ้มแน่นอนและถ้าเกิดว่าเรามีทักษะที่ดีพี่ช้าว่าเป็นไง
่ เอาที่ดี โอ้เกมละตัวได้เลย
ใช่เกมละตัวนี้พี่ช้ามาดูดิมาแกะดูดิ
สีส้มแล้วกัน
แกะดูสีส้มเฮ้ย
ยังเดี๋ยวมีเทปมีเทป มีเทปมีเทปแปะเอ้ยเรายังไม่ให้ดู
นี่
อ๋อเป็นพุดดิ้ง
พุดดิ้งทุกคน
นี่6แบบมันยืดได้
โอ้
นี่
แกะมาดูแกะมาดูแกะมาดูแต่ถ้าน้องๆอยากได้ก็บอกนะพี่วาฬจะแกะแล้วนะ
โอ้ยนิ่มๆเหมือนอะไรนะสกุชชี่เลย
ไหนลองดู
แต่นิ่มกว่า
โอ้พี่จ๊าบ หอมมาก โอ้ดูดิดูเนื้อสัมผัสพุดดิ้งนะพี่ครับทุกคนดู
โอ้โห ยืดได้อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยจะ
อะไรอ่ะ
แรงไปหน่อยว่ะติดมือ
สีหลุด
กลิ่นเหมือนพุดดิ้งขนมจริงๆทุกคน กลิ่นพุดดิ้งเหมือนขนม ลองดูนะ1
เหรอ
2 3ดม เป็นไงบ้างหอมไหม
ของก็ผีมาเลยสิกินยาง
ยางใหม่เคยดมกลิ่นยางใหม่ไหม
โอ้โห กึกเลย อันนี้ของพี่วาฬทำสีเลอะออกไปหมดเลย
เป็น limited ถือว่าเป็น limited
อ๋อ limited จากที่มือพี่วาฬนะครับผม
อันนี้พี่วาฬให้รางวัลนี้เนี่ยพี่วานให้2ตัวเลยอ่ะ
อันนี้อะไร
ถ้าใครอยากได้นะครับกด1ก็มาแต่เป็นของที่พี่วานแกะแล้ว1อันนะครับแล้วก็นี่ 1อันนี่
อ๋อนี่ เขามีโบชัว
โอ้นี่ทุกคนดูพุดดิ้งเห็นไหมโอเคกด1มานะพี่ชาร์ปเนาะเราแจก 3รางวัลนะ
ครับ
นี่นะพี่ชาร์ปดูอันนี้รางวัลแรกนะพี่วาฬแกะแล้ว
ได้จากที่มือพี่วาฬ
แกะแล้วแล้วก็ให้อีกลูกหนึ่งให้ 2อันนะเพราะว่าพี่วาฬแกะแล้ว
นี่
แล้วก็กด2นะครับได้ตัวสีส้มนะครับทุกคน
สีส้มนะ
แล้วก็กด3นะครับทุกคนได้ตัวสี เหลืองนะครับทุกคนถ้าอยากได้ก็กด1กด2กด3กันมาแล้วก็คอมเมนต์นะจะเอาพุดดิ้งไปทำอะไรนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นพุดดิ้งหรือเปล่านะ
เหลือง ไม่บอกไม่รู้ไม่บอก
ไม่บอกดีกว่า โอเคก็ถือว่าเรามาเล่น300 บาทเราได้4อันถ้าเราตั้งใจอ่ะเราอาจจะได้มากกว่านั้นนะพี่ชาร์ป
ใช่
ใช่เดี๋ยวเราไปดูนะครับทุกคนคลิปพี่ชาร์ปครับ
ฮะเดี๋ยว
100 บาทแถม1เหรียญใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่วาฬให้10 บาทเป็น120 บาท4ครั้งนะครับเขาจะสามารถที่จะทำภารกิจได้4ครั้งไหมถ้าพี่ชาร์ปทำไม่ได้นะทุกคนเขาจะ
อื ม
อมครับ
อืม
กาชาปองทั้งลูกครับทุกคนโอเคงั้นไปก่อนนะอ่ะฝาก subscribe ไลค์แชร์นะทุกคน
ฝากเขาขายกดช่องพี่วาฬ2ทีนะครับผมกดไลค์สัก2ทีด้วยครับ
ไม่ใช่ละ โอเคไปก่อนนะ
โอเคไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ